โอเคค่ะ เดี๋ยว ในเรื่องต่อไปจบและเมื่อเราเลือกน้องหมาน้องแมวเข้ามาเลี้ยงในบ้านได้เสร็จสิ้นและถูกใจเราแล้วก็ถูกกับ สิ่งที่เรามีแล้วนะคะเหมาะสมกับเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะต่อไปเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพกัน การมาหาสัตวแพทย์นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการว่าป่วยแล้วมาหาหมอนะ คุณสามารถที่จะป้องกันน้องได้ดูแลน้องได้ตั้งแต่แรกเลยไม่ป่วยก็มาหาหมอได้นะคะ อันดับแรกเลย เมื่อคุณรับน้องหมาน้องแมวเข้ามาใหม่นะคะ เรื่องของวัคซีนอันดับหนึ่งเลยนะคะวัคซีนสำคัญมากนะคะ วัคซีนเนี่ยในน้องหมาเนี่ยนะคะเราจะเริ่มทำให้เขาตอนอายุเดือนครึ่ง
Okay.
นะคะส่วนแมวเนี่ยจะเริ่มทำตอนอายุ2เดือน นะคะจะต่างกันนิดนึงนะคะ สำหรับน้องหมาเนี่ยนะคะวัคซีนเนี่ย จะมีหลักๆเป็นวัคซีนหลักๆเลยนะอยู่2ตัวด้วยกันก็คือ1วัคซีนรวมนะคะแล้วก็2วัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ ในส่วนของวัคซีนรวมเนี่ยนะคะ มันสำคัญ ตรงที่ว่า มันเป็นเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสอ่ะ5โรคหรือ6หรือ5โรค6เชื้อนะคะในวัคซีนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็จะมีไข้หัดสุนัขลำไส้อักเสบตับอักเสบฉี่หนูแล้วก็โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโรคหลอดลมอักเสบนะคะซึ่งวัคซีนเนี่ยหลักๆอ่ะมันก็จะมีอยู่5โรควัคซีนรวมนะคะเพียงแต่ บางบริษัทเนี่ยเขาจะใส่มา6เชื้อ6เชื้อก็คือมันจะเป็นเรื่องของลำไส้อักเสบลำไส้อักเสบเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2เชื้อก็คือพาโวไวรัสกับโคโรนาไวรัสนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วก็เป็นวัคซีนรวม5โรคแล้วกันนะคะซึ่งอันเนี้ยเราเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุเดือนครึ่งนะคะแล้วก็ เดี๋ยวพอเราเข้าไปหาคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยเขาจะ รันนัดเองว่าเราอะถึงเราจะต้องมาทำวัคซีนอีกที่นึงวันไหนอะไรยังไงนะคะอันนี้เป็นเรื่อง ของสัตวแพทย์ที่ดูแลคุณอยู่นะคะ อันที่2ก็คือน้องแมวเนี่ยนะคะวัคซีนของน้องแมวเนี่ยนะคะก็จะเป็นวัคซีนเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่2ตัวก็คือวัคซีนรวมกับวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะทีนี้ วัคซีนรวมเนี่ยมันจะป้องกันนะคะอยู่ ตอนนี้มันมีอยู่2แบบนะคะก็มี4เชื้อกับ4โรคกับ5โรคนะคะ4โรคก็คือไข้หัดหวัดแมวโรคระบบติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนแล้วก็โรคช่องปากอักเสบนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือตอนนี้มันก็จะมีแบบเป็น5เชื้อนะคะมันก็จะเพิ่มมาอีกเชื้อหนึ่งนะคะก็คือเป็นเชื้อเกี่ยวกับ ที่มาจากนกอะ เชื้อโรคที่มาจากนกนะคะ อันนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นมาแต่หลักๆเอาเป็นว่าวัคซีนรวมแล้วกันของน้องแมวนะคะ น้องที่จะเริ่มที่อายุที่2เดือนนะคะ ซึ่ง โปรแกรมการทำวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาจะรันนัดไปเองแค่ว่าเราจำไว้ว่า2เดือนไปหาหมอนะคะอายุแมวน้องแมวอายุ2เดือนเนี่ยพาไปหาคุณหมอได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณหมอเขาจะจัดการให้คุณเองแหละอันนี้คือหมอเขาพูดคร่าวๆนะคะว่าควรจะต้องทำอะไรนะคะ ซึ่งถ้าคุณทำวัคซีนแล้วนะคุณจะไม่เป็นโรคติดต่อยอดฮิตอะ ที่อยู่ในวัคซีนอะ นั่นแหละอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นน้องหมาเนี่ย โรคที่เจอบ่อยๆนะคือไข้หัดสุนัขกับลำไส้อักเสบคือโรคอะไรที่มันเกิดจากเชื้อไวรัสการรักษาเนี่ยมันจะ ไม่มียารักษาโดยตรงอ่ะการรักษาคือรักษาตามอาการอ่ะคือมีไข้ก็ให้ยาลดไข้ให้ยาฆ่าเชื้อกินไม่ได้ให้น้ำเกลืออะไรแบบนี้คือมันเป็นการรักษาอาการตามอาการนะคะซึ่งการรักษาที่มาจากพวกการติดเชื้อของโรคไวรัสเนี่ยบอกเลยว่าการ confirm การรักษาเนี่ย เราจะ confirm ไม่ได้ว่าน้องอาจจะหายหรือเปล่านะคะก็คือจะต้องผ่านการรักษา7วันไปแล้วอย่างเช่นโรคลำไส้อักเสบเนี่ยนะคะหมอจะบอกกับลูกค้าเสมอเลยว่าลำไส้อักเสบในน้องหมานะ หรือแมวด้วยก็ได้นะคะไข้หัดแมวด้วยก็ได้ นะคะหมอจะบอกกับลูกค้าเสมอเลยนะคะหมอเนี่ยไม่สามารถที่จะ confirm การรักษาได้ว่าน้องอาจจะหาย 100% นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มารักษาเลยเนี่ยน้องไม่รอดแน่ๆนะคะ ซึ่งเราจะดูได้ว่าน้องจะรอดไม่รอดก็คือผ่าน7วันนี้แหละค่ะถ้าน้องอึดผ่าน7วันไปได้นะส่วนมากรอด มารักษาในช่วงการรักษานะมาทุกวันเลยเกิน7วันแล้วเนี่ยน้องมีโอกาสที่จะรอดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องจะไม่รอดเนี่ย ก็ภายใน7วันอันนี้หมอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อที่เราสามารถทำวัคซีนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทำวัคซีนนะคะทำวัคซีนน่ะ การป้องกันอ่ะถูกกว่าการรักษาเยอะนะคะ อย่างที่ร้านหมอนะ วัคซีนรวมหมาเนี่ยจะอยู่ที่250ต่อเข็มส่วนน้องแมวจะอยู่ที่270ต่อเข็มอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า คุณพาน้องหมาที่เป็นลำไส้อักเสบมารักษาทุกวันเนี่ย ค่าใช้จ่ายอาจจะอยู่ที่ถึงวันละ400ถึง500บาทเลยนะ ต่อวันด้วยนะแล้วคุณต้องรักษา7วันอย่างเงี้ยแมวก็เหมือนกันค่ารักษาจะอยู่ที่วันละ400ถึง500บาทนะคะอย่างเงี้ยมันก็แพงกว่าเพราะฉะนั้นเราทำวัคซีนไว้ดีที่สุดนะคะ